จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2555 ที่นายสมบัด สมพอน เจ้าของรางวัลรามอนแม็กไซไซ ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวโบกรถให้จอด ก่อนจะหายตัวไปพร้อมกับกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวนหนึ่ง ที่ถึงขณะนี้ยังไม่มีใครทราบชะตากรรม นับเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญ ผู้ยกระดับคุณภาพชีวิตชาวลาว ด้วยการพัฒนาวิถีเกษตรกรรมแบบยั่งยืนทำให้เยาวชนเครือข่ายต่างๆ มารวมตัวกันในนามกลุ่มสมบัด สมพอน and Beyond Project จัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์โบกรถจากกรุงเทพไปหนองคาย เพื่อรำลึกและสื่อสารให้สังคมได้รับรู้ถึงปัญหาอุ้มหายที่ยังไม่ได้รับการสะสางอย่างจริงจัง
ซึ่งเราพยายามจะ นำสารตัวนี้ออกไปด้วยว่า ถ้าเกิดสังคมเราเนี่ยครับมันมีความไว้วางใจแล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจมากขึ้นนะครับมันจะสามารถนำสังคมที่สงบสุขหรือนำไปสู่สังคมแห่งสันติภาพได้ง่ายขึ้นด้วยครับผม
คือไอ้สมบัติเนี่ยใช้เวลา 30 ปีนะคะที่จะทำงานในประเทศลาวในเรื่องของการพัฒนาทั้งเรื่องเกษตรทั้งเรื่องการศึกษาใช่ไหมคะในเรื่องแนวคิดเชิงพุทธ แล้วก็ในเรื่องเยาวชนและเด็กนะคะแต่ว่าบทบาทที่สำคัญ มากของไอ้สมบัติก็คือการเป็นเหมือนกับเป็นร่มนะคะเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะซึ่งมีประสบการณ์แล้วก็ทำงานมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนที่เข้าไปทำงานในลาวรวมทั้งภาคประชาสังคมในลาวเนี่ยก็จะพึ่งพาไอ้สมบัติในฐานะเป็นที่ปรึกษา
กิจกรรมการรำลึกครบรอบ 2 ปีการหายตัวไปของนายสมบัด สมพอนครั้งนี้ ยังมีการเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้ในหัวข้อ ถ้าโลกนี้ไม่มีการอุ้มหาย เนื่องจากประเด็นดังกล่าวมีความคล้ายคลึงกับหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และส่วนใหญ่ล้วนเกิดขึ้นกับนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนทั้งสิ้น เช่นคดีของทนายสมชายนีละไพจิตรและนายบิลลี่พอลจีรักจงเจริญซึ่งทั้งหมดต่างมีแนวคิดและการทำงานที่อาจสวนทางกับผลประโยชน์ของผู้มีอิทธิพล จึงสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายแก่ชีวิตได้เสมอ สอดคล้องกับข้อมูลปัจจุบันขององค์การสหประชาชาติ ที่พบว่าทวีปเอเชียมีคดีการบังคับสูญหายมากที่สุดในโลก คือ 40,000 กว่าคดี ซึ่งทุกคดีขณะนี้ยังไม่สามารถคลี่คลายได้ เนื่องจากหลายประเทศยังไม่มีกฎหมายรองรับเช่นเดียวกับประเทศไทยที่กำลังมีการผลักดันพรบว่าด้วยการทรมานและบังคับสูญหาย อันเป็นการให้รัฐบาลสร้างหลักประกันความปลอดภัยกับประชาชน
เราก็หวังนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยนะคะจะเห็นความสำคัญ ของการยุติการบังคับสูญหาย แล้วก็ จะให้สัตยาบันอนุสัญญา แล้วก็จะผ่านร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการทรมานและการบังคับสูญหาย เพื่อคุ้มครองบุคคลทุกคนในประเทศไทยจากการทรมานและการบังคับสูญหายค่ะ เราจะมองเห็นคุณค่าของคนในอาเซียน หรือเราจะมองแค่อาเซียนเป็นที่รวมกันเพื่อผลประโยชน์ ในเรื่องของธุรกิจการค้าการลงทุนอย่างเดียว แต่เรามองไม่เห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์ที่อยู่ในอาเซียนค่ะ
โดยในวันที่ 22 ธันวาคมนี้ คณะกรรมการร่างพรบฉบับดังกล่าว จะประชุมกันเป็นครั้งสุดท้าย และส่งให้ครม.พิจารณา ก่อนสรุปให้กฤษฎีกาและสนช.พิจารณาถึงความเป็นไปได้ต่อไป กิจกรรมการรำลึกครบรอบ 2 ปี การหายตัวไปของนายสมบัด สมพอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่จะทำให้หลายฝ่ายได้ร่วมถกคิดถึงประเด็นทางสังคมในการละเมิดสิทธิมนุษยชนในภูมิภาคอาเซียนนะครับ โดยเฉพาะที่ประเทศไทยที่จะมีการให้สัตยาบันในเร็วๆนี้นะครับ ในการเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลสูญหายโดยถูกบังคับรวมไปถึงการปรับแก้เนื้อหาของกฎหมายในประเทศนะครับ ในกรณีของบุคคลสูญหายให้ประกอบกับอาชญากรรมและมีบทลงโทษเช่นเดียวกันครับ ซึ่งคาดว่าจะมีการประกาศใช้กฎหมายดังกล่าวในช่วงปีหน้าครับ จิติกร สุริเทศถ่ายภาพ โอมนิธิติรางกูล ข่าวจริงสปริงนิวส์รายงาน